ห้า ตำนานโค้ชฟุตบอลที่เปลี่ยนโลกกีฬา เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบรมครูแห่งโอลด์แทฟฟอร์ด ผู้สร้างอาณาจักรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างยิ่งใหญ่ครองแชมป์พรีเมียร์ลีกมากมายและสร้างนักเตะระดับโลกหลายต่อหลายคน เฟอร์กูสันขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดการบริหารทีมที่ยอดเยี่ยม และจิตวิทยาการกระตุ้นลูกทีม เขาเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความเป็นผู้นำอย่างแท้จริง สร้างทีมที่แข็งแกร่งทั้งในและนอกสนาม ก้าวข้ามอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่นและความเด็ดขาด อาร์แซน เวนเกอร์นักปฏิวัติฟุตบอลอังกฤษ ผู้เข้ามาเปลี่ยนแปลงอาร์เซนอลให้กลายเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสวยงามเน้นการครองบอลและเกมรุกที่ดุดัน เวนเกอร์นำวิทยาศาสตร์ การกีฬามาประยุกต์ใช้สร้างนักเตะดาวรุ่ง และวางรากฐานให้สโมสรเติบโตอย่างยั่งยืน เขายังเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับการโภชนาการและการดูแลสุขภาพของนักกีฬาทำให้ฟุตบอลอังกฤษก้าวหน้าไปอีกขั้น โยฮัน ครัฟฟ์ปรมาจารย์แห่งโททัลฟุตบอล ผู้สร้างบาร์เซโลนาในฝัน ครัฟฟ์นำปรัชญาการเล่นที่เน้นการเคลื่อนที่การครองบอลและการเพรสซิ่ง มาปรับใช้ ทำให้บาร์ซ่ากลายเป็นทีมที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดทีมหนึ่งของโลก เขาเป็นทั้งนักเตะและโค้ชที่ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลและโค้ชรุ่นต่อๆไป ครัฟเปลี่ยนมุมมองของคนทั่วโลกที่มีต่อเกมฟุตบอล โจเซ่ มูรินโญ่ The Special One ผู้เชี่ยวชาญด้านแทคติกและการวางแผน มูรินโญ่ประสบความสำเร็จกับหลายสโมสรดังทั่วยุโรป ด้วยสไตล์การทำทีมที่เน้นผลการแข่งขันเป็นหลัก เขาเป็นผู้ที่กล้าแสดงออกมีความมั่นใจในตัวเองสูง และมักจะสร้างความขัดแย้ง มูรินโญ่เป็นโค้ชที่สร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอล และเป็นที่จับตามองเสมอ เป๊ป กวาร์ดิโอลา ผู้สืบทอดปรัชญาโทตฟุตบอล กวาร์ดิโอลาสานต่อแนวทางการเล่นของครัฟฟ์ พัฒนาให้มีความหลากหลายและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เขาประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และแมนเชสเตอร์ซิตี้ กวาร์ดิโอลาเป็นโค้ชที่ใส่ใจในรายละเอียด มีความคิดสร้างสรรค์มักจะนำเสนอแทคติกใหม่ๆอยู่เสมอ เฟอร์กูสันสร้างทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับโลกอย่างรอยคีน เอริก คันโตนา และคริสเตียโน โรนัลโด เขาบริหารจัดการความสัมพันธ์กับนักเตะได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างบรรยากาศที่กระตุ้นให้ทุกคนอยากพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นอกจากนี้เขายังขึ้นชื่อในเรื่อง Hard Right Treatment การดุด่าลูกทีมอย่างรุนแรงเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาตื่นตัว เวนเกอร์ให้ความสำคัญกับการพัฒนานักเตะเยาวชน เช่นเชส ฟาเบกาส โรบิน ฟานเพอร์ซี และเธียรี อองรี เขาสร้างทีมที่เล่นฟุตบอลที่สวยงามและน่าตื่นเต้น อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของเวนเกอร์ เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงต้นศตวรรษ สองพัน ครัฟเปลี่ยนแปลงบาร์เซโลนาจากทีมที่ไม่มีความโดดให้กลายเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของโลก เขาปลูกฝังปรัชญาโทตฟุตบอล ที่เน้นการครองบอลและการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา บาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของครัฟเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในยุค มูรินโญ่เป็นที่รู้จักในเรื่องความสามารถในการวางแผนแทคติกที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถปรับเปลี่ยนแทคติกให้เข้ากับคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว มูรินโญ่ประสบความสำเร็จกับหลายสโมสรดังเช่นปอร์โต เชลซี อินเตอร์ มิลาน และเรอัลมาดริด กวาร์ดิโอลาพัฒนาระบบการเล่น ทิกิทากะให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เขาสร้างทีมบาร์เซโลนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์ กวาร์ดิโอลายังประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยนำเสนอแนวทางการเล่นที่เน้นการครองบอลและการเพรสซิ่งสูง แต่ละคนล้วนมีสไตล์การทำทีมที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง แต่พวกเขาทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะและทีมงานของพวกเขาได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาเป็นผู้นำที่สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของทุกคนออกมาได้ ตำนานเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นฟุตบอลและวิธีการบริหารทีมฟุตบอล พวกเขาได้วางรากฐานสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่ และผลงานของพวกเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับโค้ชและนักเตะรุ่นต่อๆไป พวกเขาคือบุคคลสำคัญที่ทำให้กีฬาฟุตบอลเป็นที่นิยม และน่าติดตามอย่างเช่นทุกวันนี้